สายฝนค่ะฝนตกเย็นชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำมาก ตกตั้งแต่เวลา 19:20 น.จนตอนนี้ก็เป็นเวลา 19:30 น.แล้วค่ะตอนนี้ ฝนตกค่ะบ้านใครฝนตกบ้างคะ กดตั้งแต่ 23 ตอนนี้ ไปกี่นาทีแล้ว ลืมกดถ่ายค่ะ พูดบรรยายไปอย่างดีแต่ว่าไม่ได้กดถ่าย <laughs> ฝนตกค่ะทุกคน นอนสบายแล้วเนาะคืนนี้เนาะเราโอ้ อากาศเย็นแล้วค่ะ ตอนนี้ลมเย็นนะคะหนาวเลยนะตอนนี้หนาวหนาว ดูลมได้จากนะ ดูโอ้โหลมแรงนะทุกคนดู ถุงลังปลิวกระจุยกระจายเลย สายฝนก็ยัง หล่นมาเรื่อยๆโปรยปลายลงมาเรื่อยๆนะคะ บ้านใครฝนตกบ้างคะ บ้านวารุณีก็ตกให้ความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำเลยนะ หลังจากที่ร้อนอบอ้าวมาหลายวัน วันนี้ก็เย็นละ พยากรณ์เขาก็แม่นๆเนาะเขาบอกว่าวันนี้อาจจะมีลมแรงและฝน 23 ถึง 20 เท่าไหร่ 23 ถึง 25 เหรอใช่ไหม ที่ข่าวเขาบอกว่าที่พยากรณ์เขาบอกว่าฝนจะตก ลมแรงมากฝน สาดเข้ามาในบ้านนะพัดฝนเข้ามาในบ้านโอ้หนาว อากาศเย็นเลยหนาว เสียงฝนค่ะแวกแวกแวก รถมาส่งดินนะ เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคน เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆค่ะสายฝน ไม่มีอะไรจะอวดเพื่อนๆ ก็อวดฝนเนี่ยแหละค่ะ ฝนตกเนี่ยค่ะ อวดฝนตกเนาะทุกคนเนาะ ที่ถ่ายอยู่นี่เป็นวันคืนวันอาทิตย์ที่ 20 เท่าไหร่ 20 เท่าไหร่ คืนวันอาทิตย์นะคะ แต่วารุณีน่าจะเอาไปลง เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะลงให้ทุกคนดูแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้เพียงนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปกับความชุ่มชื่นเย็นฉ่ำ